ท่านโดนก็มีงูใหญ่รวยรวยมาซื้อปูจาน
ไป เออ
ให้กินน้ำในแม่พระชนว่า
เออ
ไม่อยากกินกับเป็นคนสวัสดีครับ
โอ้
ผมเซียนคำอีหง
ครับผม
นะ
โอ้ครับผมนะเซียนครับมีหง คำมีคำว่าเซียนนี่เป็นหวยสูตรหรือหวยนางเอาครับผม
ทุกอย่างเลยครับทั้งหวยนั่งทั้งหวยสูตร
โอ้สีมาได้ทั้งสองอย่างเลยมันตรงกันกันถึงว่า
มาทั้งสองอย่างถ้ามันตรงกันถึงจะเอาไง
อ่า โอ้ครับฟันธงเลยว่าสมัยขั้นตรงกันเนี่ย เป็นได้ อาจารย์ ตั้งแต่อาจารย์ไปนั่งเอามานี่เลขอาจารย์นี่เขาจะงวดแล้วครับ
ไม่ไปนั่ง7 งวด8 งวดเข้า7 งวดหลุดงวดหนึ่ง
โอ้ ไปนั่งเลขนั่งเอานี่เขาเป็น7 งวด8 งวดพุ่นนะ
เขาจะล้างเมื่อเขาบนว่างวดที่ผ่านมาเนี่ย
โอ้ งวดบางบ้านมานี่ เขาสองตัวหรือสามตัวครับ
ให้ไป 964ออกจาก4ก็321เอาใส่เข้าไปที่บอก มันเคยถูก962ไง
โอ้ งวดที่แล้วนี่เขาสามตัวผมสองตัว
3 ตัว
โอ้เขาสามตัวเลย
ก็ตามตัวเลย
ปัดโอ้
มันมีอยู่ 4 จุด
บ่ธรรมดาตัวนี้8 งวดแล้วที่ครับที่เขามานี่
แต่นั้นงวดที่7ที่ผ่านมาน่ะ
โอ้ได้7 งวด
7 งวดมัน8 งวดมันหลุดไปงวดนึง
โอ้ก็เลยได้เข่าตรงๆนี่คือ7 งวดงวดที่8หลุดท่านบ่
7 งวด 6 งวดน่ะเขาเลขล่างเบิด
โอ้ครับผม
มันเขาจะเลขผลในงวดที่แล้วนะ3 ตัวเลย
โอ้962เนี่ย
962จะว่าให้964 963 962 961ให้เขา
โอ้คือไฮซีหาง
หันสี่หาง
ครับผม แล้วมาเข้าสามตัว ตรงๆเลยมันบ่ครับ
ตรงๆเลยว่าได้กลับเลย
โอ้ครับ เป็นยังไงอาจารย์งวดนี่ไปนั่งเอาอยู่ไสครับผม
งวดนี้ไปนั่งอยู่ ถ้ำมวยเนาะ
ฮะ
ไปนั่งอยู่ถ้ำมวย
ทำ
ตั้งแต่ต่องวดกูละนั่งอยู่ถ้ำมวยน่ะ
มวย
ถ้ำมวย
ทำมวยกาฬสินธุ์นี่บ่ครับ
อยู่เขตร้อยเอ็ดครับ
โอ้ โอ้ ทำมวย
เพิ่นก็เลยให้ว่า ว่าย มันบ่หนีไก่เก้าดอกเลขว่าซั่นว่า
โอ้
ตัวไหนล่ะปู่อ่ะ มันบ่แม่น54กับ64เป็นตัวว่าซั่นว่า
โอ้ เพิ่นย่างมาหาเลยบ่ครับยังไง
ฮัลโหล เพิ่นก็เอิ้นเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็มา ก็ถามเพิ่น
ครับ
เขาก็เอาเบียร์สร้างนี่เขาก็ว่ากินน้ำแม่นบ่
ครับ
ไปเลี้ยงเพิ่น เพิ่นกินเพิ่นหยังแล้วเพิ่นไปเพิ่นไปเพิ่นก็บอก
อ๋อ โอ้คือเพิ่นอยากกินน้ำทิพย์คือกัน
แต่ว่า บาที่วันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยไปหัวคอรอ
เออ ฮะ
ไปหัวคอรอคือว่าหัวคอรอฟากสมวยบีปะมัน6-7 โล
โอ้ข้าวหัวคอรอ
พอแม่เนี่ยเขาเรียกว่า หัวคอรอมันเป็นผู้ยังไงขึ้นไปเขาเลยเดี๋ยวไปขึ้นหัวคอรอเขาเรียกหัวคอรอ
โอ้ผู้หัวคอรอ อืม โอ้ไปเอาอยู่หันอีก
เพิ่นก็เลยให้ 52 82นี่เท่านี้แหละครับ
โอ้52
82
82ของอัน ยุทธรรมมวยนี่ตัวไหนก่อนอาจารย์
ทำไว้54 64
54 64โอ้
บ่ได้สามตัวมาเนี่ย
โอ้ได้แต่สองตัว
ได้สองตัว
ห่วยสองตัวนี่ค่อยมันเข่าสองตัวนี่ทั้งบนทั้งล่างนี่ก็โอ้ยคักแล้วอาจารย์ ได้แต่ซ้ำนี่ก็พอแห้งไงดิถ้ามันเข่าเนี่ย แต่ว่าส่วนหลายนี่เข่าแต่สองตัวบ่อาจารย์
มันเลยถือเจ็ดงวดนั่นหกงวดเขาจะสองตัวเป็นตารางเนี่ย
โอ้
บาทที่นี่ก็มาเขางวดที่แล้วเขาสามตัว
เออ งวดที่แล้วนี่เข่าสามตัวเลย
เพิ่นก็ว่า964ถ้าซื้อเป็นก็ถูก
โอ
ซื้อยังไงล่ะปู963
้
962 961ถูกว่าซั่น
โอ้คือว่าสอเสือนี่มันเป็นสองเป็นสามเป็นสี่ก็เถอะ
แต่ได้บอก ก็ บอกแบบนี้แล้วล่ะ
อืม
ก็เลยบอกไปแบบนี้เพิ่นบอกว่าไงบอกแบบนั้น
ครับ
แต่ว่างวดนี้อยู่สมวยเพิ่นว่า54 64เพิ่นก็ว่าซ้ำนี้
เออ
ไปหัวคอรอว่า52 62เพิ่น82
โอ้52 82
เพิ่นก็ว่าซ้ำนี้
เพิ่นบ่เน้นบ่ว่าตัวใดเป็นตัวใด
ก็เพิ่นบ่เน้น ไปหม่องใดบ่นี่บ่มีเน้นจักเม็ด นี่จะบอกกันแล้วไปเลย
เออ มันเป็นได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ถามหลายๆก็ว่าง่ายๆเด้อท่านเหลียวเบิ่งตา ตาขวางละงางแต่น่ะเป็นตาย้านนี่ดิ
โอ้ ตา
ไปผู้เดียวบ่น่ะ
เออ
สายสิญจน์ล้อมเจ้าของละ
โอ้อาจารย์ไปผู้เดียวติ
เอิ้นนั่นแหละ ฮะ
อาจารย์ไปผู้เดียวติ
ไปผู้เดียว
ไม่บ่ย่านบ่อาจารย์
ลูกศิษย์ลูกหาบ่กล้า มันบ่กล้าไปนำมันย้าน
อ๋อ
ไปผู้เดียว กับว่าแม่นผู้เดียวดอกไปที่ไปใส่มันก็ไปส่งมันก็กลับเลย
โอ้
เขาบ่กล้าอยู่น้ำ
โอ้ บัดน้ำหับเขาไปหับเอาตี
ยามหาเขาไปหาบ่ ยังมือเศร้าอยู่แล้วไปหาบ่
โอ้ว่าไปนั่งอยู่เบิดขึ้นเลยว่าเถอะ
นั่งเบิดขึ้นแล้วเนาะ
โอ้
บาทที่นี่คู่ของ เซียนคำอีหงเนี่ย เป็นแบบว่าขั้นได้นั่งแล้วบ่ให้นอนหลับเด้
โอ้
ไอ้นึงก็กินกาแฟอยู่เรื่อยเลย <laughs> อาจารย์หลับ
โอ
ท่านหลับไปแล้วอาจารย์ถ้ามึงหลับตอนมึงอยู่ตรงนั้นนะมึงไม่ตื่นนะ
้
<laughs> มึงไม่ฟื้นนอน
โอ้แห่งว่ารับบ่ได้ตัวนี้
ผมก็บอกกล้า ไม่รับครับ
โอ้
พอดีลูกศิษย์ลูกหาไปรับขึ้นรถมากอะ นอนทันตัว
เออ ไปนั่งเอาเลขนี่รับบ่ได้เลย
รับก็ได้ครับ
โอ้ โอ้เสี่ยงคือกันนี่เนาะเข้าไปนั่งเอาเลขนี่เนาะ
ไม่ ท่านผู้ประสาทผู้แข็งนี่บ่ได้เลยครับบ่ได้
เออ
มันต้องแข็งท่านว่าบ่นอนก็บ่นอน
เออ
เห็นนี่ยังก็ซื่อๆอยู่ เอาอยู่ในสายสิญจน์มันเข้าบ่ได้หรอกครับ
โอ้
แต่ว่าก็จะไปฆ่าเพิ่นเด้อล่ะแม่นบ่
เออ แม่นแล้วของหมู่นี้มันฆ่าบ่ได้เด้
เขาก็ขอกันดีๆ
อืม
เพราะว่าผีผู้นี่เพิ่นมักน้ำทิพย์ให้เพิ่น
ครับอืม
บ่อยากไปไม่อยู่เดียว
โอ้
ทำแจบนี่เป็นแข็งครับ
ทำแกบนี่มันอยู่สกลนครบ่บ่พ่อ
บ่อยู่ไอ้มุกดาหาร
อยู่มุกดาติ
คำสี
โอ้อายุเพื่อคำละอีเออแม่นนี่ดอกผมได้ยินอยู่อืมแต่ทำแกบนี่ก็แม่นคือกันบ่พ่อ
แน่นแต่ว่าแข็งเกินขอบเขต
โอ้
เรื่องนี้ไป เป็นก็นี่ครับก็นี่หน่อยนึงไปนั่งอยู่ขึ้นมา10
เออ
คน
โอ้
คนที่พี่อยู่ซั่นว่าอุทัย
เออ
คนคือนั่งในสัพพทนว่าซั่นน่ะ
เออ
ขึ้นมาที่หลังมันนุ่งจงกระเบนมันนุ่งเสีย
โอ้โต
บวชมาแล้ว339 ปีว่าซั่นว่า
เออ
พอเราไปคนเด้อโดดลงหน้าผาเบิดโอ้ยคนก็ตายไปอยู่ในต้นตึกซีซ้ำหมุนนะ
เออ
โอ้ซั่นดอก
โอ้ว่าไป
ท่านโดดก็มีงูใหญ่รวยรวยมาซื้อปูจาน
เออ
ให้กินน้ำในแม่ว่าซั่นว่า
เออ
ไม่อยากกินก็เป็นคนปูว่ะเป็นที่บ่เอาเดี๋ยวบ่สู้เด้อว่ะ
เออ
ก็เป็นคน ไปเพิ่นกินอย่างแล้วเพิ่นก็เป็นงู
เออ
แต่คือเก่าแต่ว่าปูจานนี่ บ่รู้จักเลข
โอ้มาขอกินซื่อ
ขอกินซื่อๆ
ๆอืม หมายว่าพ่อไป
ไอ้เป็นคน
อาจารย์ไปทุก
ขึ้นมาผมบ่ย่านหรอกครับ
เออ
คนขึ้นมาว่าผีหรือคนนั้นให้สัพพทนน่ะ
เออ
บัดสิมาย่านมันเป็นงูโอ้ยต้นตันรวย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 มาก
เออ
นี่ผมย่านนี่
โอ้ตอน
ยังว่าได้ยินเสียงอยู่ว่าขันอยากกินก็เป็นคนแม่ว่ะ
เออ
ก็เป็นคน คือยังไงล่ะปูจานว่าซั่น แต่ไปมองดำขึ้นสินะ
เออ
โอ้ย นี่แต่ปูดำปูดำ
อืม เห็นว่าไปตรงไหนนี่เห็นมองหันว่าถอแวนของแปลกๆนี่
มองไหนก็ปูดำ ไปมองอื่นกับปูดำมันสิเนี่ย
เออ
เอาแล้วชื่อเดียวกันบ่วะ
อืม อืม
เอา FC ทุกท่านโหล
เอา ครับผม
FC ทุกท่านถ้า มักกะจัด ขัดกะผ่านพอเป็นแนวทางเนาะ
ครับผมอันมีเลขสี่หางก็พอเนาะ
มีสี่หางเท่านี้ละ
ครับผม
ออกกลับได้บนได้ล่างได้เด้อ
เออเป็นได้ทั้งบนทั้งล่างก็พอเนาะ
เลขนี่เนี่ย
ครับ
บางที่ว่า5282ออก มันออกกลับก็ได้เด้อล่ะ
แมนครับผมอืม
ทุกตัวล่ะ
ครับ
ผมก็เห็นกันไหมกะหรือจะไม่ถูกก็ได้อย่าเพิ่งเล่นหนัก
ครับผม
เบาๆสักหน่อยหนึ่ง
หยอดหยอดไปก่อนเนาะ
นี่เขาเรียกว่าอาจารย์ใหม่อาจารย์คำอีหงษ์
ครับผมอืม อ่า
ขอขอบคุณด้วยครับเด้อ
ครับผม
ก่อนจากไปขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยเงินทองทุกอย่างขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม